สวัสดีค่ะ วันนี้น้องๆอนุบาลจะชวนทุกคนมาร่วมกันรักโลก ผ่านโครงการโรงเรียนรักสิ่งแวดล้อม ภายใต้แนวคิด p.j.N Zero Waste ด้วยหลักการ 1A บวก 3R ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า นำภูมิปัญญาท้องถิ่น จัดกระบวนการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่ากล่องนมที่เราดื่มแล้วนั้น สามารถที่จะนำมารีไซเคิลทำเป็นหลังคาบ้านให้กับผู้ยากไร้ได้นะคะ ผ่านโครงการดีๆ นั่นก็คือโครงการ Green Shelter เก็บกล่องสร้างบ้านโดยมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากค่ะ มาดูกันนะคะว่าพี่อนุบาล 3 และน้องอนุบาล 2 โรงเรียนผักเผ็ดเจ้าก้อน้อยคูขาม จะมีวิธีการรักโลกยังไงบ้างค่ะ อันดับแรกนะคะ หลังจากที่เด็กๆดื่มนมเสร็จแล้ว คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะนำกล่องนมมาตัดค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะล้างกล่องนมให้สะอาดแบบนี้เลย ล้างเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆได้ช่วยกันนำกล่องนมไปตากให้แห้งค่ะ เมื่อตากแดดจนแห้งแล้วนะคะ เราก็จะนำกล่องนมเหล่านี้ไปบริจาคค่ะ ส่วนน้ำที่เหลือจากการล้างกล่องนมนะคะ เราก็จะไม่ทิ้งให้สูญเปล่าค่ะ เด็กๆจะนำไปใช้ในการรดน้ำต้นไม้ดอกไม้ภายในโรงเรียนแบบนี้เลยค่ะ แล้วมาร่วมกันรักโลกไปกับพวกเรา ชาวผักเผ็ดเจ้าก้อน้อยคูขาม ด้วยโครงการดีๆ p.j.N Zero Waste ค่ะ ร่วมรักโลกไปด้วยกันนะคะ